สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นวิธีการสาธิตเครื่องทำตรายางแบบบึงในตัวนะครับ ของบริษัทไทยเอ็งฮัพจำกัดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่น FLASH STAMP นะครับ โอเคนะครับ จากนี้เราจะดูที่ตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่องของ FLASH STAMP รุ่นนี้นะครับ จะประกอบไปด้วย ตุ่มสวิตช์เปิดปิดนะครับ ตุ่ม volume ปรับความแรงของไฟนะครับ สังเกตเราจะมีขนาด S M แล้วก็ L นะครับ แล้วก็ปุ่ม Start เริ่มการทำงานนะครับ ตัวเครื่องจะประกอบไปด้วย ฝาเปิดด้านหน้านะครับ ตัวนี้เราเป็นหลอด FLASH STAMP 2 หลอด แล้วก็ที่ล็อก นะครับ ตัว Product ของเราจะมีทั้งหมด 2 ชนิดก็คือ 1 เป็นแบบ HA นะครับ แบบ HA ก็คือแบบที่ มี ยางนะครับ มียางกับด้ามนะครับ อันนี้คือแบบ HA นะครับที่จับอยู่ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบ F นะครับ แบบ F จะมี 3 ชิ้นก็คือ จะมีด้ามนะครับ จะมียางแล้วก็มีโฟมนะครับ ตอนนี้เราจะสาธิตวิธีการทำตรายางแบบบึงในตัวนะครับ โดยใช้แบบ HA ก่อนนะครับ คือแบบยางหนา วันนี้เราจะมาทำคุดนะครับ การทำของเราคือการปริ้นลงที่แผ่นไขนะครับ โดยปริ้นจากเลเซอร์นะครับ ปริ้นหน้าตรงไม่ต้องกลับด้านนะครับ จากนั้นใช้ แผ่น กระดาษไขประกบนะครับ
แผ่นใส เฮียพูดผิดอะ
จากนั้นก็ตัดออกมานะครับ จะได้ดังนี้นะครับ จะได้กระดาษไขออกมานะครับ จากนั้นเราใช้แผ่นใสประกบที่ด้านบนนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์เพิ่มเติมของเราก็จะมี กรรไกรนะครับ จะมีแม็ก แล้วก็จะมีสกอตเทปนะครับ เริ่มวิธีการทำเลยครับ เราจะแม็ก แบบโดยใช้ แม็กเย็บกระดาษนะครับ ในการแม็กแบบ ครับ หลังจากนั้นก็หยิบ แผ่นยาง HA คือยางหนานะครับ ตัวนี้จะยิงได้2ด้านนะครับ วางทับลงไปบน artwork เลยครับ หลังจากนั้นเราก็จัดให้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ใช้สกอตเทปล็อกด้านหลัง เพื่อกันเคลื่อนนะครับ การล็อกสกอตเทปที่ดีนะฮะ ทำให้งานเราเสร็จง่ายขึ้น แล้วก็แบบจะออกมาไม่เบี้ยวนะครับ ทีนี้เราก็พร้อมนะครับที่จะ ยิง FLASH STAMP แล้ว ก็มาที่ตัวเครื่องเลยนะครับ ก็เปิดฝาเครื่องขึ้น การทำงานไม่ยากครับ เสร็จแล้ววางอาร์ตลงคว่ำลงนะครับ ที่หลอด นะครับโอเคครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝา แล้วก็ล็อก โดยใช้มือทั้งสองข้างช่วย โอเคครับ หลังจากนั้นก็เปิดสวิตช์นะครับ การทำงานจะสังเกตว่าสีแดงนะครับ ส่วนตัว volume ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวที่เป็นขนาดกลางนะครับ เราก็ปรับมาที่ M ก็คือ medium นะครับ หลังจากนั้นก็กดตุ่ม start medium นี่จะประมาณ 10 วินาทีนะครับ ให้เราสังเกตแสง FLASH ที่ออกมาด้วยนะครับ แล้วกดซ้ำไปอีกหนึ่งครั้งครับ กรณีงานชิ้นยางชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับ เราสามารถกด FLASH ซ้ำได้ถึง 3-4 ครั้งเลยนะครับ โดยไม่เป็นอันตรายต่อแผ่นยางนะครับ พอยิงเสร็จก็ปิดสวิตช์เลยครับ หลังจากนั้นก็เปิด นะครับ ใช้มือช่วยนิดหนึ่งโอเค นะครับ ก็แกะอาร์ตออกมา ครับ เท่านี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการยิง FLAsh Stamp นะครับ สังเกตนะครับว่าถ้าอาร์ตคมมากมากแค่ไหน ตัวงานออกมาก็จะสวยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ นำนะครับ แผ่น HA ที่ยิงเสร็จแล้วแช่ลงที่น้ำหมึกเลยครับ วางโดยวางตรงๆลงไปนะครับ